ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะที่ให้โอกาส
เออ
<laughs> ใช่เพราะจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ที่เดบิวต์ที่ประเทศจีนก็ไม่ได้มีโอกาส มีงานที่ไทยหรือว่าพบปะแฟนๆที่ไทยหรือว่าทำให้คนไทยรู้จักตัวหนูมากขึ้นก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีค่ะเป็นแบบการเปิดปีที่ดีให้คนที่ไม่เคยรู้จักหนูได้รู้จักหนูในหลายแนวไม่ว่าจะเป็นแนวร้องเพลงหรือว่า แนว บนเวทีหรือไม่ก็เป็นแนว รายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
รายการ อีกหนึ่งสิ่งที่แบบกลับมาทำในรอบนี้ก็คือคอนเสิร์ตแฟนมีต
ใช่ค่ะแฟนคอนเสิร์ตครั้งแรกที่ประเทศไทยค่ะก็จัดจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันที่15กรกฎาคมที่สยามพิฆเนศก็สนุกค่ะสนุกมากๆก็ มันเป็นความรู้สึกใหม่ๆอะค่ะเพราะว่าจริงๆไม่เคยมีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตที่บ้านตัวเองหรือว่านอกจากเมืองจีนค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็สนับสนุนค่ะ
เห็นว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มเนาะเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่โอ้โหเตรียมมามอบกับแฟนๆชาวไทยทุกคนด้วย
คือจริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่าคือตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าเราจะทำให้มันดีที่สุดเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขให้มากที่สุดคนที่มาดูนะคะแต่ก็ไม่คิดว่า ตัวเองก็จะมีความสุขได้ขนาดนี้คือเหมือนแบบเราให้ใจกันและกันนะคะ มันเลยดูอบอุ่นในบรรยากาศทุกอย่างมันดูอบอุ่นดูสนุกสนานไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแฟนๆที่มาก็เหมือนจะเป็นครอบครัวของเรามาเพราะว่าเห็นรอยยิ้มของซันนี่ก็คือโอ้โห คือเอาจริงยิ้มยิ้มแก้มปีอ่ะเออ
วันนั้นถือว่ายิ้มจน ลงเวทีหลังลงเวทีแล้วก็คือรู้สึกว่าปวดกรามมากค่ะ
มันตึงไปหรือเปล่า
<laughs> มันรู้สึกตึกนิดนึงแต่ก็มีความสุขค่ะมีความสุขแล้วหนูว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีด้วยเพราะว่าตั้งแต่ที่หนูเดบิวต์มาหนูก็อยากให้คนในครอบครัวได้มาดูคอนเสิร์ตของหนูด้วยถือว่า ขอบคุณค่ะให้ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของหนูได้มาดูคอนเสิร์ตของหนูด้วยตัวเอง แต่แค่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูจาก จออย่างเดียวเรามาแบบสัมผัสจริงๆอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ดูแบบสดๆอย่างแฟนๆชาวไทยเขาก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะ
ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนที่คอยสนับสนุนอยู่ตลอดค่ะ
อืมคือแฟนๆให้การตอบรับดีขนาดนี้ก็ต้องมีครั้งต่อไปหรือว่ามีใดๆอีกหรือเปล่า
ก็หวังว่าในอนาคตก็จะมีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็น ผลงาน ร้องเพลงหรือว่าผลงานอื่นๆหรือว่าผลงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะมีเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้น
แอบรู้มาว่าในงานแฟนมีตที่ผ่านมามีคนมาเซอร์ไพรส์ก็คือพี่ต่อ
ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างพี่ต่อเป็นไงบ้างอ่ะ
พี่ต่อคือผู้ชายในดวงใจของหนูค่ะ
<laughs> โอเค
เอามาเลยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จริงๆก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ต่อค่ะที่มาร่วมแจมในแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะไม่คิดว่าพี่ต่อจะมาได้จริงๆแล้วก็ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าการเจอตัวก็คือ
พูดเลย
รู้สึกได้ว่าทำไมพี่เขาวันนี้ถึงได้เป็นขวัญใจมหาชนขนาดนี้ค่ะคือเขามีความสามารถ มากๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมากๆคือ ตอนที่หนูได้ทำงานกับเขาหนูรู้สึกว่าหนูได้เรียนรู้ไปด้วยอะค่ะขอบคุณพี่ต่อค่ะก็คือ ได้ทั้ง มาช่วยในครั้งนี้แล้วก็ได้ทั้งตัวหนูเองก็ได้เรียนรู้ อะไรอีกมากมายก็ถือว่า ได้พี่ชาย
ได้พี่ชายคนเดิม
ที่ดีคนหนึ่งเลยค่ะใช่
แล้วมีการพูดคุยกับเขาป่ะว่าแบบเออเราชอบเขานะเราเป็นติ่งเขาเราชื่นชอบในผลงานเขาอะไรเงี้ย
คือจริงๆหนูชอบผลงานของพี่ต่ออยู่แล้วค่ะแล้วก็ คือหนูคิดว่าหนูคงไม่มีโอกาสได้เจอเขาไม่คิดว่าวันนั้นจะได้มีโอกาสได้ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วพูดกับเขาว่าหนูชอบเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงไม่คิดว่ามีใจ
คือในความรู้สึกเพราะว่าตอนที่หนูชอบเขาตอนนั้นนะคะที่หนูเพิ่งเริ่มชอบเขาแรกๆตอนฮอร์โมนหนู
ฮอร์โมน
ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เข้าวงการจริงจังขนาดนี้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเขาคงอยู่ไกลจากหนูมากแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอมีโอกาส ก็ขอบคุณพี่ต่อ <laughs> ขอบคุณพี่ต่อค่ะที่แบบมาช่วยเหลือกันแล้วก็ มา support หนูใช่ก็โอเคค่ะก็ดีมากก็เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็นัดทานข้าวกับพี่เขาแหละ
เอ้ยมีการทานข้าวนอกรอบเหรอ
เป็นการขอบคุณอีกครั้งค่ะเป็นการขอบคุณอีกครั้งใช่เพราะว่าจริงๆเพราะว่ามีพี่ต่อคอนเสิร์ตนี้มันก็เลยดูเซอร์ไพรส์มากยิ่งขึ้นขอบคุณพี่ต่อมากๆค่ะ
ไม่อยากจะฝากไปขอบคุณพี่ต่อผ่าน
ก็ ทำไมรู้สึกหูร้อนๆ
ทำไมไม่แสดงว่าเขินเหรอ เสียอาการหนึ่ง
ก็ยังคง เป็นคำคำนั้นค่ะก็คือขอบคุณพี่ต่อที่มาช่วย support นะคะแล้วก็ตั้งใจกับการทำงานครั้งนี้นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ขอบคุณจริงๆค่ะหนู เป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อยเก่งอ่ะหนูพูดเป็นแต่ขอบคุณพี่เขาจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พี่เขาดูแลหนูแล้วก็เอ็นดูหนูเหมือนน้องสาวคนนึง ใช่ค่ะก็ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่ชายคนใหม่นะคะพี่ต่อก็หวังว่าในอนาคตก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีผลงานด้วยกันเรื่อยๆค่ะถ้ามีโอกาสค่ะ
เฮ้ย ใช่ มันต้องมีโอกาสแน่นอน
สาธุค่ะ
สาธุค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้มาว่าอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของการเป็นศิลปินของซันนี่ก็คือพี่เบิร์ด
ค่ะ ค่ะ พี่เบิร์ด ธงไชยค่ะ
เออทำไมพี่คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราศิลปินยังไงบ้าง
อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่หนูเกิดหนูก็ฟังเพลงพี่เบิร์ดมาอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อหนูชอบพี่เบิร์ด ธงไชยมากก็คือชอบจนถึงขนาดว่าพี่ชายชื่อธงชัยน้องชายคนโตชื่อเบิร์ดชื่อเล่น
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่งั้นถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูก็อาจจะชื่อเบิร์ดก็ได้
เหรอ ชื่อนกอะไรอย่างงี้ไป
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อชอบพี่เบิร์ด ธงไชยอยู่แล้วค่ะแล้วเหมือนแบบซึมซับมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้วเหมือนก็ดูพี่เบิร์ดตั้งแต่เด็กๆแบบตั้งแต่ที่เขาเล่นละครทำเพลงมีคอนเสิร์ตเป็นพิธีกรคือหนูรู้สึกว่า หนูก็อยากเป็นแบบนั้นนะคะอยากเป็น เขาต้องเรียกว่าอะไรคะอยากเป็นศิลปินต้องเรียกว่าศิลปินนะคะ
ศิลปินอ่ะ
อยากเป็นศิลปินที่ มีความสามารถเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยที่แบบเราทำอะไรก็ได้แบบทุกคนให้เราทำอะไรเราก็ทำได้แล้วแบบทุกอย่างเราทำได้ดีหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูว่ามันเป็น อีกก้าวหนึ่งที่หนูอยากจะ ไปให้ถึงเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยแต่ในชีวิตนี้26 ปีแล้วค่ะยังไม่เคยเจอพี่เบิร์ดธงชัยเลย
ไม่เคยเจอเหรอ เอาขึ้นไปเลยเหรอสมมุติแบบเอาไป on แล้วพี่เบิร์ดได้ดูอยู่อะไรเงี้ย พี่เบิร์ดดูแน่นอนพี่เบิร์ดดูมาเป็นเธอ มีอะไรจะพูดกับพี่เบิร์ดไหม
ทำไมมือสั่น <laughs> ก็ชอบพี่เบิร์ดตั้งแต่หนูจำความได้แล้วนะคะก็
มือสั่นอีกแล้ว มือสั่นอีกแล้ว
หนูก็ยังจะคอย support แล้วก็ชื่นชมพี่เบิร์ดต่อไปค่ะแล้วก็อยากจะบอกพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดเป็นไอดอลของหนูเลย หนูอยากจะเป็นเหมือนพี่เบิร์ด แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้มีโอกาส ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดนะคะ ถึงไม่มีโอกาสก็ หนูจะต้อง ไปแย่งบัตรคอนเสิร์ตมาให้ได้
สักวันสักวันเนาะอุ๊ย
<laughs> สักวันหนึ่งค่ะ
แต่เบิร์ดเบิร์ดเขามี guest หรือยังนะ เขายังไม่มี guest แต่เบิร์ดเบิร์ดอะมี guest หรือยัง
พี่เบิร์ดหนูสามารถไปเป็นหางเครื่องให้ได้นะคะ
เออเหรอหนูเคลียร์คิวบินกลับมาได้นะคะพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ค่ะ เพื่อพี่เบิร์ดค่ะ
เออก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวได้เจอพี่เบิร์ด
สักวันหนึ่งค่ะสักวันหนึ่งค่ะ
โอเคอีกหนึ่งสิ่งก็คืออีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังจะมีเลยก็คืออัลบั้มที่3 ของเราแล้ว
อ๋อใช่ค่ะ อัลบั้มที่3จริงๆก็คือ สตรีมมิ่งก็คือออกมาแล้วนะคะแล้วก็อัลบั้มจริงก็เพิ่ง เปิดจำหน่ายเดือนนี้เดือนสิงหานี้นะคะก็ฝากทุกคนติดตาม ด้วยนะคะ
เอออย่างแนวเพลงมันจะมีความแตกต่างจากอัลบั้ม1กับ2ยังไงบ้างซันนี่
จริงๆอัลบั้ม3เนี่ยเขาเหมือนก็คือเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยแหละค่ะอัลบั้มก็คือชื่อว่าเซอร์ไพรส์ก็คือ ในชีวิตหนูมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายที่เข้ามามันอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ ความรักเซอร์ไพรส์การงานเซอร์ไพรส์ครอบครัวเซอร์ไพรส์เพื่อนมันมีหมดนะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเหมือนอันนี้มันเหมือนเป็นแบบ กล่อง question mark อะค่ะคือหนูหวังว่า10เพลงนี้ ที่ทุกคนได้ฟังอะค่ะสมมติว่าพี่ได้ฟังอย่างเงี้ย ก็หวังว่าพอพี่ได้ฟังแล้วพี่จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า มันกินใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน relate กับชีวิตของเราอย่างเงี้ย
ใช่เรามันเหมือนกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะมีเพลงสักเพลงที่เหมาะกับผู้ฟังทุกๆคนนะคะก็ฝากติดตามด้วยค่ะเพลงของหนู จากอัลบั้ม1จนถึงอัลบั้ม3นะคะก็สามารถรับฟังได้ที่ Apple Music Spotify JOOX ก็คือทุกที่ค่ะ
ก็ไปฟังกันได้
ฟังกันได้ค่ะ
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยไม่ต้องคิดถึงกันนะเดี๋ยวกลับมาใดๆเลยบ้า
ก็ ไม่ต้องคิดถึงกันค่ะเอ้ยก็ต้องคิดถึงกันหน่อยค่ะ
<laughs> คิดถึงกัน เออ
ก็จริงๆตอนนี้ก็คือไปไปกลับๆค่ะก็เริ่ม ต้องพูดว่ายังไงดีอะค่ะ ก็คือเริ่มหา ประสบการณ์ใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆไปในตัวไม่ว่าจะอยู่ที่จีนหรือว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าในอนาคตจะได้ไปอีกหลายๆที่ก็หวังว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้คนซันสตาร์ทุกคนก็ยังคงคอย support ต่อไปนะคะแล้วหนูก็ยังจะพยายามแล้วก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะหวังว่า ทุกคนจะไม่ผิดหวังนะคะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.